สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจ CaptMod Tutor แล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ เมื่อกี้เนี่ยว่าจะอัดคลิปแล้วก็ <coughs> อาจจะคลิปแนะนำการสอบ แจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับพอดีมีน้องคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับว่า สมัครในโทรศัพท์ได้ไหมครับ แนะนำให้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่า มันมีหลายคนลองแล้วมันมันมันไม่ค่อยโอเคครับมันค่อนข้างยากแล้วก็ เวลา browse ไฟล์เวลาอะไรอย่างเงี้ยมัน <coughs> ค่อนข้างจะหาไฟล์ลำบากแล้วก็กว่าจะทำเป็น พี ดี เอฟ กว่าจะอะไรแต่ว่าแต่ถ้าแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆอ่ะมันมันทำได้นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรแล้วมันก็ระบบยิ่งขนาดสมัครกับโน้ตบุ๊กก็ยังแบบไม่เสถียรนะครับก็เลยแบบถ้าแนะนำได้ก็คือไป คอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กใครก็ได้นะครับลองเข้าระบบดูเนาะมันจะสะดวกกว่านะครับสิ่งที่เตรียมก็คือ บัตรประชาชนนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับพ่อแม่บิดามารดา ใบรับรองปพเจ็ดปพหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าใครที่ ที่จบแล้วจะเป็นปพหนึ่งใช่ไหมนะครับใครที่ยังไม่จบหรือว่าอยู่มหกเทอม เทอมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปพเจ็ดนะครับ แล้วก็ หลักฐานทางทหารนะครับหลักฐานทางทหารสดเก้านะสำหรับ คนที่ขึ้นทหารกองเกินนะครับไม่ได้เรียนรดจะมีสดเก้านะครับนะ แล้วก็ ใครที่จับได้ใบดำก็จะมีสดสี่สิบสามนะครับ ใครที่ เรียนรดปีสามอยู่ หรือว่าเรียนรดปีสามยังไม่ได้ใบรับรองยังไม่ได้นำปลดก็ใช้ใบรับรองรดปีสองนะครับแต่ว่าเวลากรอกให้ใส่ในชื่อให้ใส่ในช่องของสดแปดได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงอนาคตต้องได้สดแปดอยู่แล้วนะครับมันจะได้ใช้สิทธิ์เรียนรดสามปีด้วยนะครับ แล้วก็ อืม อะไรอีกอ่ะ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะหลักๆนะครับ ใครมีข้อคอมเมนต์ก็ถามมาได้นะครับนะก็ อันนี้สำหรับน้องของนนสทบเนาะรวบรวมปัญหานะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแถลงไขทำคลิป พาสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆคลิปอันเก่าก็ก็น่าจะใช้ได้นะครับแต่ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถ แยกเป็น topic มามาถามได้นะครับน่าจะตอบได้อยู่เนาะนะครับโอเคเนาะก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่มดด้วยนะครับโอเคครับพบกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพี่สอนกัน